โอ้โหน้ำใสมากครับ โอ้ ในป่าแล้วจะบนผลผลนี่เอง เออใช้ได้ใช้ได้ สวยงามสวยงามธรรมชาติ มีปัญหาซะแล้วครับ <laughs> ฝนตกซะแล้ว โอ้โห ทำที่พักเสร็จ เอาสักคืนแรกเลยฝน มีพาพากลางผ้าเต็นท์เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ วันนี้ เป็นวันแรกของการ มา เดินป่า จากการที่เรา อยู่ พักอยู่เพราะไขมัน <laughs> อยู่กับการงานที่ มาแล้วครับ ตอนนี้ได้โอกาสมาเดิน ป่าเพื่อละลายไขมันมั่งมาท่องเที่ยว ดูสถานที่ทางเก่า ของเขาเขาเดิน อันนี้เป็นเถาวัลย์ เถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนนะวะ ถึงเถาวัลย์ที่เกี่ยวยังไงเลี้ยวรถยังไงเคาะรัดต้นไม้ยังไง แต่จิตใจของคนมันช่างน่ากลัว มันคดเคี้ยวคดโกงอะไรว่างั้นแหละ นี่เรื่องรอยของ สัตว์มันเดินมาหากินนะครับสารพัดตัวของ ที่เราเข้ามาป่าที่ยัง เขตของ ใกล้ชุมชนอยู่ จะเข้าสู่เขตป่า นี่เป็นร่องรอยของสัตว์ออกมาหากิน แต่ต้นไม้ต้นไผ่ต้นหญ้า ก็ยังอุดมสมบูรณ์ ที่สัตว์ที่เขาเลี้ยงคือวายเออควายวายควาย ควายเอาไว้เลี้ยง เลี้ยงไร่ ซึ่งเรามีเลี้ยงควายแล้วปล่อยปล่อยมันอยู่กับธรรมชาติ แล้วก็เราใช้ เกลือเกลือเม็ด เพราะว่าสัตว์ทุกอย่างชอบชอบกินเกลือเกลือโป่งเนี่ยเอาเกลือเม็ดไว้ให้เป็นเวลามันพอถึงเวลาควายหิวเกลือ อย่างสัตว์ป่ากินโป่งใช่ไหมตามโป่งต่าง แต่ควายที่เขาเลี้ยงไว้เขาจะเอาเกลือไปล่อตอนตอนเยอะตอนเย็น เขาเอา น้ำเกลือ โรยใส่หญ้าทีเหลือเป็นเม็ดเลยให้ ควายได้กินควายก็จะติด เกลือ มันเราถูกเขาล่อด้วยของหวานของเค็มนั่นเองนี่แหละครับเพราะว่า ตายเพราะเกลือจุด <laughs> จุดผูกมัดให้กายกลับมาเองครับนี่ก็คือสถานที่จะเดินทางต่อไปนะครับ คอยดูว่าปีนี้จะไปถึงไหน สัมผัสอะไรบ้างครับ เอาละครับพักพอเอาแรง จะมุ่ง สู่ทางข้างหน้าต่อไป แม้จะหนทางไกลขนาดไหนเราต้องไปให้ถึง อย่างที่ใจปรารถนานั่นเอง ลุย นี่เป็นทางของชาวบ้าน ท้องที่ เขาเลี้ยงวัว นี่รอย ต้นไม้ไผ่นี่ไม่ใช่อะไรนะครับ เจ้าป่านั่นเอง พี่ใหญ่ พี่บำเนครับ พอมาหากิ่งไผ่หักกิ่ง โนรนาถ ดูซะก่อน ว่าที่เราเข้าไปนะเป็นป่าแท้หรือป่าขี้โม้ เห็นไหมต้นไม้ไผ่ไหม นี่แหละครับ เขามาหัก กอไผ่กินกัน ไม้อ่อนไผ่อ่อนกำลังอร่อยเลยอืม อ๋ออยู่ไผ่ยังบ่ อย่ายุ่งกันเด้อมาเที่ยว มาเยี่ยมเยียนจะแต่จะมาหา กันแล้วกัน <laughs> ดูมูล ดูมูลเขานี่ครับโอ้ ใครอยู่บันเด้อ หลับนอนอย่ามากวนกันเด้อ อ่ะ คงจะรู้เรื่องอยู่ <laughs> นี่แหละครับ เราเข้าป่าเรามาเที่ยว แต่เราไม่ได้มาเบียดเบียนเขา ก็มีสิ่งที่เขา รับรู้อยู่ เราถึงไปเที่ยวไหนสบายใจ เป็นเคล็ดลับของการ ของป่า คือไม่ทำลาย ไม่ทำลายล้าง ไม่ก่อกวน ก็ อยู่ไหนได้สบายไม่ว่าจะเป็น ในเมืองหรือในป่าครับ พักกันแล้ว พักซะแล้ว ตอนนี้เรามาถึงทางแยก ทางนี้ขึ้นเขาครับ แต่เราไม่ไป เราไปทางลาบ แค่ทางลาบก็แย่แล้ว อ้าวลุย ต่อไป ตรงนี้เป็นป่าต้นไผ่ ด่านเดินแรกของการเดินทาง ทำให้สบายสบายอยู่ แต่ว่า เราไปเดินไปได้แต่เราไม่ เดินทางไม่ไกล เพราะว่าต้องการให้กล้ามเนื้อมันคุ้นเคย เออกล้ามขา เด็กหัวไหล่ที่เราสะพายเป้ ไม่งั้น เราทรุดแน่ เราหักโหมทีเดียวไม่ไหว ครับ เออ สะเทือนไป มองเห็นป่าเขา ถ้าไม่มีใจรักก็มาไหม ไม่อยากจะมาครับ ดูโมนนี่ก่อน โอ้โห ทางเดินของเขาเองที่เราเดินทางไปเนี่ยเดินจะเลี่ยนนะ ไม่ว่าทางสัตว์ทางคน ทางพี่ใหญ่ พี่เบิ้ม เขาก็มา เรามาอาศัยทางเขาเองครับ ถ้าเราเดินทางคงจะทะลุป่ารกนั่นนะ ฟันไปเรื่อย ไป อืมอืม บรรยากาศป่าข้างทาง ทางที่เราจะเดินทางไป เมื่อก่อนเก่านู้น เป็นที่พักของ ชาวบ้าน แต่ก็ถูก ให้ ย้ายออกนอกพื้นที่ เหมือนก็ขอป่าคืนนั่นเอง ทำให้ ป่ายังเป็นป่า เหมือนกับป่าเราฟื้นตัวนั่นเองครับ โอ้ ต้นไผ่น้ำ ให้รอพวกก่อน โอ้ มาช้าเหลือเกิน ย้อนกลับไปดู โอ้ย หารถทิ้งอีก พักก่อนนั่งก่อน เอาวัน เหนื่อยกาย เหนื่อยเอาได้เหมือนกัน ไม่มาสักที วู้ เงียบ เงียบฉี่ อ้าวไม่มา หลงป่าหรือเปล่าเนี่ย เออ เอาแล้วมาแล้วไปก่อนละ ไป เดิน มาครับ หมู่คณะใหญ่ ก็ต้องรอกันไป มีคณะก่อนหน้าไปแล้ว แต่เราอยู่กลางๆกำลังเรายังไม่ อยู่ตัว เราไม่หักโหมจำเร็วๆ เพราะว่ากล้ามเนื้อ หัวไหล่เรายังไม่คุ้นเอง ไม่หักโหม ต้องกินผักโขม แบบป๊อปอาย เอ๊ะป๊อปอายเนี่ย เด็กรุ่นนี้ รู้จักหรือเปล่าไม่รู้กินผักขม <laughs> ป๊อปอายป๊อปอาย สุดยอด สมไม้ สักพัก ได้ยินเสียงน้ำ ห้วย เสียงน้ำดัง เออ บ้านเก่า เขาว่าเพื่อนนี่เป็นบ้านเก่า ถูกให้ออกเอง เออ ต้นมะเดื่อ ต้นมะเดื่อครับเดี๋ยวโรยไปแล้ว บ้านเก่า ถูกโยกย้ายโยกไป โอ้ต้นมะขามใหญ่ อืม เออบรรยากาศ ใช้ได้ เป็นที่ราบ อืม ถึงว่าเป็นบ้านเก่าเพราะเหมาะที่ราบโปะกระตังรกร้างและรกราก มีครอบครัว มีลูกมีเมียทั้งสามสี่คนเอ้ยคนเดียว <laughs> เอาละเราคบหายแล้วเรา เหมาะบ้านเก่าครับถ้าเราสังเกตว่าเป็นที่ เหมือนเขาปรับที่ไปแล้ว เหมาะกับการตั้งรกรากทักมีเมียสักสองสามคน <laughs> แต่เขาไม่ไหวครับ เลยเลี้ยงไม่รอด หาเมียให้เขาที่เราเขาเลี้ยงเราดีกว่า <laughs> โอ้ย ว่าจังสั้น แมนบอ ว่าพรือ ตอนนี้เรามา เดินมาชนกับห้วยน้ำ โอ้โหน้ำใสมากครับ โอ้ ในป่าแล้วจะบนผลผลนี่เอง เออใช้ได้ใช้ได้ สวยงามสวยงามธรรมชาติ อือหือ โอ้แมงมุมแมงมุมยักษ์แมงมุมยักษ์ โอ้ทุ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 ไปใกล้ดูใกล้ อ๋อ เห็นเปล่า นี่นี่นี่ เห็นปะ โอ้มองไม่เห็นสังเกตไม่เห็นนะครับ แมงมุม แมงมุมขยุ้มหัวใจ นี่ เพลงใครเนี่ย อรวีใช่ปะ <laughs> เพลงเก่าแก่นึกขึ้นได้ โอ้ปลาเยอะเหมือนกัน ให้ได้ให้ได้ โอ้โห ไม่ไหว เอว สะโพกเอว เริ่มล้าละ เพราะมันรับน้ำหนักมากเกินไป เวลานี้ก็ประมาณ บ่ายหนึ่งบ่ายสองได้แล้วมั้ง แต่ว่า โอ้ ภาพร่างกายแย่เหลือเกิน สุดยอด ยอดข้ามน้ำมาครับ เฮ้อ ห้วยใส มีสะพานข้ามอยู่ โอ้ย ดี เยอะเยอะ เยอะ เยอะ ไอ้ แม่ เดี๋ยวต้องแก้ผ้าอาบน้ำสักหน่อย ไม่ไหวแล้ว อุ้ย หลังแย่แล้ว เฮ้ย ตอนนี้เรามาข้ามน้ำมาแล้ว เราคิดว่าเราจะ พักก่อนดีกว่า เพราะว่า กล้ามเนื้อมัน วันแรกของการเดินทาง แล้วไม่อยากหักโหม งั้น เราอาจจะ เกิด ภาวะที่ เดินทางไปได้ไม่สุดทางที่เราจะไป แต่ตรงนี้เป็นที่จุดของควายถ้ามานอนนะครับเราขี้ควาย ขี้ควาย ควายที่เขาปล่อยทิ้งไว้ อืม ป่าไผ่ ร่มรื่น บ้านเก่า ต้นมะเดื่อ มะเดื่อกำลังหล่นเพียบเลย นึกถึงต้นมะเดื่อ ตอนนั้นผม ไปเที่ยวป่า ไปพักอยู่ใต้ต้นมะเดื่อใกล้ๆอย่างนี้แหละ ตกตอนคืน ประมาณสี่ทุ่ม สองสามทุ่มนะไม่จำไม่ได้สามสี่ทุ่มนะ ผมจุดไฟไว้กองหนึ่ง ไฟกระตึกถลัวสลัว รุ่งตื่นมาตอนคืน รู้ไหม อีเห็นตัวเบลเลอร์เลย ตัวเท่าหมาบางแก้วเนี่ยโอ้โหเห็นป่า เห็นนะไม่ใช่หมานะไม่ใช่แมวนะ เห็นหางมันยาวโอ้ยเรา ต้องลุกมันเห็นเราเราก็มันดีมันไม่กัดเรา เราก็เลยลุกมาสุมท่อนไฟท่อนฟืนให้สว่าง เพราะเราไปนอนเราผิดพลาดที่เรามานอนอยู่ใกล้ใต้ต้นไม้มีผลไม้มันยังไม่ดี อันตรายสัตว์จะมากินมั่ง เดี๋ยวจะพักสักครู่นะเดี๋ยวจัดแจงหาที่พักแล้ว แล้ววัน แล้วก็จะลงหาที่อาบน้ำ เตรียม ผูกเชือกผูกเต็นท์ ได้อาบน้ำให้ชื่นใจ อันนี้กันครับ มีปัญหาซะแล้วครับ <laughs> ฝนตกซะแล้ว โอ้โห ทำที่พักเสร็จ เอาสักคืนแรกเลยฝน มีพาวพากลางผ้าเต็นท์เรียบร้อยแล้ว ก็จะชั่วหน่อย เต็นท์นอนของเรา <laughs> ไหนได้ ฝนเล่นงานซะแล้วครับ ได้หากันแนะคราวนี้โอ้ยน้ำหยดน้ำหยด โอ้โห สุดยอดเลย เป็นเรื่องแล้ว โอ้โห มาแล้วมาแล้วฝน วันแรกก็โดนดีซะแล้วครับ <laughs> เออ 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 อืมคืนนี้จะเป็นไงก็ไม่รู้เลยนะ ขอสำรวจก่อนครับที่นอนเป็นไง อืมตอนนี้เวลาเช้าแล้วครับ อากาศกำลังสว่าง ออกจาก ที่พัก <laughs> สุดยอด เมื่อคืน ฝนตกน้อยๆ ท้องฟ้ากำลังเริ่ม เปิด โอ้ ไปได้ บรรยากาศ คืนแรกของการ เดินทางการพักป่า ตกตอนเย็นฝนก็เริ่ม ลงมา จัดแจงที่พัก แทบไม่ทัน <laughs> ก็เลย เปียกฝนนิดหน่อย ต้อง ตกประมาณชั่วโมงก็หยุดครับ ก็เลยทำที่พัก จุดไฟต้มน้ำชงกาแฟ ก็อากาศกำลังเย็นสบายนอนหลับสบายอยู่ ใส่เสื้ออุ่น ใส่หมวก ก็ถือผ่านพ้นไปได้ดีวันนี้ ต้องเดินทางยังไม่ทำ ปรุงอาหารเลย ก็เลยมาทักทายตอนเช้าก่อนนะครับจะได้ล้างหน้าล้างตา แปรงฟัน ทำภารกิจอื่นต่อไปนะครับเดี๋ยวค่อยเจอค่อยดูติดตามการเดินทางกันนะครับ